โอ้โห เสียงดนตรีบรรเลงซะอยากจะออกจากเกมเลยเนี่ย ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Anxiety Lost Night กระวนกระวายในความมืด ระหว่างคืนที่เราหลงทาง ชื่อเกมนี่ก็มาแล้วครับ และดนตรีตอนเริ่มนี่คือแบบ เหมือนจะขับไล่เราออกไป เกมนี้ก็เป็นเกมแนวอ่า ไม่ต้องอธิบายหรอกมั้ง เกมมันก็แนวน่ารักน่ารักคิคุอโนเนะครับ จีบสาวอะไรอย่างนี้นะ ไหนๆใครชอบขาหื่นก็แวะมาทางนี้ได้เลยนะครับ แนะนำยินดีต้อนรับ เกมนี้เราต้องสตาร์ทรถให้ได้ครับ แล้วก็ไปหาสาวๆของเรา ผมหลอกลวงใครจะ ไม่มีใครเชื่อเนี่ย ไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องโอเค แค่ใจเย็นแล้วก็ขับต่อไป มันไม่เป็นไร อีกนิดเดียวเอง อะไรเนี่ย ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ทำไมต้องตอนนี้ด้วยล่ะเนี่ย ไม่เอาดิ บ้าเอ้ย ติดสิวะ เกมนี้เราจะได้เป็นคนคนหนึ่งครับที่ อยู่ที่ไหนไม่รู้แหละ แต่สตาร์ทรถไม่ติดไง แล้วด้วย บรรยากาศก็อึมครึมต้องทำไงล่ะเนี่ย เอออ๋อ ปีนปีนบีบแต่ ข้างนอกนั้นมืดมากเลย มีใครอยู่ไหมเนี่ย มืดมากเลย รอลิงแล้วกระดกลิ้นทำไมอ่ะสงสัยน่ากลัว โอ้ยน่าหยะแหยง ทำไงดีล่ะเนี่ย เออ น่าจะมีรถบัสอยู่ใกล้ๆนะ ไหนแล้วเนี่ย ต้องการแผนที่ มาหยิบแผนที่มา เราอยู่ในวงกลมนั่นใช่ไหม แล้วก็มีกากบาท เดี๋ยวเกมนี้รู้สึกจะลงจากรถไม่ได้ ให้เราสตาร์ทรถอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ น่าจะเดินไปได้นะ เดินไปจริงดิ ออกไปเลยเหรอ ฉันควรจะออกไปข้างนอก อะอะไรอ่ะ ฮะ มีแต่เสียงนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย ปะ อย่า อย่า โคก้านี่ตัวอะไรวะ มาสค์ไรเดอร์คูก้าวะ เมื่อกี้มันบอกอะโคก้า คิดว่าการเดินไปข้างนอกคงไม่ใช่ไม่ใช่ไอเดียที่ดีแล้ว น่าจะสตาร์ทรถให้ได้ก่อน สตาร์ทรถทำไงอะ กุญแจนี่ไง อ๋อ ปิดหมุน โอ้ หลุดหลุดหลุดอ๋อ ห้ามออกจากวง จัดไปต้องใจเย็นๆครับ เราค่อยๆหมุน ได้ อ่ะ ไม่ work อ่ะเนี่ย มันไม่ทำงานเลย หมุนอีกรอบอ่ะ บิด แม่งให้ใจเย็นในเกมแบบนี้ ช่างยากลำบากเหลือเกิน บิด บื้อ อืม ไม่มีอะไรใช่ไหมข้างนอก ไม่มีใครนะ โอเค สตาร์ทไปกี่รอบแล้วเนี่ย โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน เอาก็อยู่ที่เบาะไง แล้วเราตัวเราอยู่ไหนวะเนี่ย เราอยู่นั่งเบาะหลังทำไมเนี่ย งงแล้วเนี่ย ช่างมันเถอะ อ่า ฉันไม่ได้ save ไม่ได้เมมเบอร์เขาไว้ด้วยดิ อ๋อน่าจะมีการ์ดอะไรสักอย่าง เขาเรียกอะไรวะนามบัตรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่ไหนสักแห่งในชุดไหม ทำไมฉันถึงเก็บไอ้นี่ไว้ล่ะชุดเปื้อนเลือดด้วย น่าจะมีเลขเบอร์โทรอยู่ที่ไหนสักแห่งเซ่ นามบัตร นี่ปะ เปิดฟึบ อ้าวทำไมเปิดไม่ได้วะ ต้องมีกุญแจ ไป <laughs> รถตัวเองนะเฮ้ย รถรถเราไม่ต้องมีกุญแจด้วยนี่ไงบัตรอะไรนี่ปะ อ๋อมีเบอร์โทรเรียกประกันมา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  โทรเรียกประกันก่อน
Garage here. Sorry, we're about
อากาเจ็ด
ma'am.
นี่กาเจ็ดพูดครับขอโทษทีไว้ติดต่อมาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีฉันเอง
Oh,
โอ้
what's wrong?
มาดามมีอะไรเหรอ อ๋อรถฉันเสียสตาร์ทไม่ติดอ่ะทำไมไม่ใช้น้ำมันเครื่องไดเกียวมัน <laughs> เฮ้ย
Bad. Where are you, ma'am?
ฮะเสียงมันขาดขาดหายหาย
You're doing there.
คุณไปทำอะไรที่ตตตตตตตอนตอนตอนนี้ เอ้ยหุบปากนะมาช่วยฉันได้ แล้ว
I'll be there in an hour.
เขาบอกว่าเขาเดินไกลไม่ได้เว้ยมันไกลเกินไป
Try, try to turn off your electrics on your car.
ปิดไฟที่รถก่อน
Right?
ไม่ค่อยเข้าใจเขาเลยครับมันมีแบบ ให้เราทำอะไรปิดไฟเหรอ สตาร์ทรถก็ไม่น่าติดปะ ฟึบ ไม่ติดอยู่แล้วป่ะเปิดนี่ก็ไม่มีกุญแจ ปิดไปไปที่บังรถ ที่เขาให้ปิดไฟไม่ใช่วะ ปิดไม่ได้อะฉันจำไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไรวะตกใจหมดจะเปิดอันนี้อะมือมันไม่โดนวะ ให้ผมจับไอ้ข้างบนไม่ได้วะมือผมอยู่ไหนนี่ไงเปิดไม่มีฮะที่บังแดด เอ๊ะฉันเอาโน้ตวางไว้ไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ กระเป๋าเปิด เดี๋ยวออกนอกรันเวย์ก็ไม่ได้มา ปึ๊บมีอะไรบ้าง อ๋อดูแย่มากเลย ลิซ่าเอาเราเป็นผู้หญิงเหรออาเดียนเป็นผู้หญิงเหรอคะเปลี่ยนเสียงก็ได้ค่ะเอาการ์ดมาโอเคแดดูเป็นตุ๊ดไปเลย มีเชือกด้วยทำไมถึงทิ้งไอ้นี่ไว้ล่ะไปผูกคอใครมาวะเนี่ย มันไม่เป็นไรมันโอเค โอเค โอ้ อะไรอะ ต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ลุงแม่งโห เหงื่อตกเลยแม่งอากาศหนาวๆเพิ่งอาบน้ำมาเนี่ยเปิดปิดปิด ไปฆ่าใครมาจริงๆใช่ไหมเนี่ยมีเชือกเนี่ยนี่ไงกุญแจนั่นไงนั่นไงนั่นไงกุญแจเห็นละ ที่กระเป๋าเก็บกุญแจมา กุญแจอะไรวะเนี่ย ให้กุญแจไอ้เก๊ะนี้ป่ะน่ากลัวชิบเป่งเมื่อกี้เจอแวบ สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า จะเอาอะไรอะนี่อะไร โอ้ เมื่อคุณมีปัญหาเรื่องระบบขัดข้องไฟฟ้าขัดข้องอะไรอย่างนี้ ปิด ปิดแอร์ ปิดไฟรถทุกอย่าง ไออันที่สามนี่อ่านไม่ออกครับ unplug radio ถอดถอดปลั๊ก radio ถอดถอดสายปลั๊กออก อ่าฮะ กด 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 กดอะไรไม่รู้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ น่าจะทำตามนี้ โอเค ปิดแอร์ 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 ปิดไงวะ อ่าอ่าปิด ปิด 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 ไม่รู้แหละ อันนี้ปุ่มอะไรวะ ปิด ปิดก่อน ปิด ปิด ดึงลง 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 เอาดึงขึ้นอะ ปิดอะไรไม่รู้ เอาที่กันฝน <laughs> หามั่ว ผมเล่นขับรถไม่เป็นน่ะ ผมก็ไม่รู้ป่ะ อุ้ย นี่คืออะไรวะเนี่ย ไม่ต้องการมันอีกแล้ว ยาอะไร ยาฆ่าหญ้าหรือเปล่า ยาหย่าหญ้า อุ้ย เหมือนเราไปฆาตกรรมใครมาเลยนะ อุ้ย ฉันไม่ ไม่อะไร ปิดดีอันเนี้ยไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เปิดทำไม ปิดไม่ได้ด้วย ปิดดี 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 มันต้องปิดไอ้ที่ ปิดหมดยัง เสียงเลยวะ ทำอะไรไม่ได้เนี่ย มองไม่ได้ครับ ตอนตอนทำอะไร ทำอยู่นี่มองไม่ได้เลย ข้างหลังไม่มีอะไรมานะ ปิดหมดยังวะ ปิดหมดยังวะ โอเค ปิดหมดแล้วน่าจะสตาร์ทได้ผมว่า ไม่ติดสักหน่อยอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่ง ร้องเพลงให้ฟังอีกนะ นี่ผมเล่นไม่ผ่านเลยเนี่ย โอ้ยเกมบ้าเลยวะเนี่ย แต่ว่าเราจะยอมแพ้อย่างนี้ได้ยังไงกัน ต้องและแล้วผมก็เข้าไปล่าท้าผีอีกรอบครับไปลองดี และนี่คือสิ่งที่ผมเจอ โอ้ยน่ากลัวมากเอาใหม่เอาใหม่ครับ เราลองอีกรอบหนึ่งอันนี้จริงจังและตั้งใจว่ามาให้ทำอะไร ควรจะไปข้างนอก ปึ้ง ดูแย่นี่ อย่านะ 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 เฮ้ยโดนกี่รอบก็ไม่ชินแม่งเอ้ย ปิด ปิด ปิดนี่ เสียงอะไรวะ มันกำลังแทะรถเราใช่ไหม จบแล้ว มันจบอะไร ยังไม่จบ เปิดไม่ติดอะทำไงอะ ไปแล้วตอนนี้ อย่า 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 สตาร์ท เกมบ้าเลยวะเนี่ยแม่ง ผมอาจจะเล่นไม่ผ่านครับ แต่ผมคิดว่า พอเกมนี้เล่นผ่านไปก็ไม่ได้ทำให้เราแบบ ทำใหญ่ขึ้น